วันนี้ถือว่าเป็นวันที่โชคดีมากเลยครับ แอดขึ้นมาบนอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ และได้ข่าวจากพี่ๆว่า ด้านหน้ามีช้างอยู่ ยิ่งทำให้ผมตื่นเต้นเข้าไปใหญ่ พอขับรถมาถึง ก็เจอพ่อสุด เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ที่เขาเชื่อกันว่าสามารถสื่อสารกับช้างได้ ในเวลานั้น มีรถนักท่องเที่ยวติดอยู่บนถนนเป็นจำนวนมาก พ่อสุดเลยจำเป็นต้องดันน้องช้างเข้าข้างทาง เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยวท่านอื่น ที่ต้องการจะสัญจรไปมา
เข้าละเข้าละดันละ
และระหว่างนี้เราก็จะได้เห็นทีท่าว่าพ่อสุดกับน้องช้างทำข้อตกลงกันได้เรียบร้อยแล้ว น้องช้างจึงได้เดินเข้าไปในป่าและให้รถสัญจรไปมาตามปกติ ผมว่าพ่อสุดน่าจะคุยกับน้องช้างว่า แม่แม่ขยับเข้าไปก่อนได้ไหม พอดีว่ารถติดหนักมาก แล้วแม่ก็อาจจะตอบว่าได้ได้เดี๋ยวเข้าไปก่อนก็ได้ พ่อสุดก็เลยโอเคโอเคงั้นก็เดี๋ยวปิดทางก่อนนะเดี๋ยวปล่อยรถก่อน และหลังจากนั้นที่น้องช้างได้เข้าไปอยู่ข้างทางและพ่อสุดได้ปล่อยรถเรียบร้อยแล้ว โขลงน้องช้างก็เดินออกมาเรียงหน้ากระดานทำให้นักท่องเที่ยวต่างมีความสุขและตื่นเต้นกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น โขลงช้างโขลงนี้มีประมาณ สิบเอ็ด ตัว มีทั้งตัวเล็กตัวใหญ่ แม่พัง พลาย และตัวน้องที่เพิ่งเกิดใหม่ เราจะได้เห็นความน่ารัก ความสดใส และความเป็นธรรมชาติ บนอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ และนักท่องเที่ยวที่ได้ชมโขลงช้างโขลงนี้ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่ามีความสุขมากครับ ผมดีใจเป็นอย่างมาก ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการถ่ายทอดความสุข ให้กับผู้ชมที่อยู่ทางบ้าน หากวันใดวันหนึ่งผู้ชมได้เป็นนักท่องเที่ยวและได้มาสถานที่ท่องเที่ยวบนอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่แห่งนี้ สิ่งแรกที่เราควรคำนึงถึงคือกฎระเบียบของการใช้บริการบนอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ เพราะถนนเส้นนี้เป็นถนนตัดผ่านเขา ซึ่งระหว่างทางเราอาจจะพบเจอกับสัตว์หลายชนิด ไม่ว่าจะเป็นหมูป่า กระทิง ช้าง กวาง เก้ง และสัตว์ต่างๆที่สามารถวิ่งตัดผ่านหน้ารถของท่านได้ หากท่านที่มาใช้บริการขับรถเร็วเกินไป น้องอาจจะวิ่งตัดหน้ารถของท่านได้ ขับขี่ปลอดภัยมีความสุข ทั้งคนและสัตว์ครับ ขอบคุณที่ติดตาม คนติสเที่ยว สวัสดีครับ